ได้ชัด ว่าท่านคิดอย่างไร ควรมีมาตรการแบบไหนมันสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้คน แต่การจะใช้อำนาจใดๆเนี่ยมันต้องใช้โดยรัฐบาลอยู่แล้ว และเชื่อว่ากลไกรัฐของแต่ละประเทศ ก็มีการประสานงานเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิด ผมว่า ประชาชนที่เขาได้ยิน เขาดีใจนะครับเขาเกิดความหวัง เขาคงไม่ได้หลับตานึกภาพว่า นายกทักษิณจะแต่งชุดคาวบอยขี่ม้าพกปืน บุกเข้าไปจับพวกคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศไหนแต่เขาคาดหวังว่า อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความใกล้ชิด อย่างยิ่ง กับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเห็นปัญหานี้ ก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีและกลไกรัฐก็จะเห็นปัญหาในมิติหรือในน้ำหนักแบบเดียวกันเขาคาดหวังอย่างนั้น รัฐบาลนี้ส่งสัญญาณชัด ว่าปัญหาอย่างคอลเซ็นเตอร์ปัญหายาเสพติดต้องจัดการปราบปรามตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด แล้วเมื่อนายกทักษิณท่านพูดด้วยอีกเสียงหนึ่ง มันก็เน้นย้ำว่าทุกองคาพยพที่เกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐนี้ เห็นปัญหาเดียวกัน มันตอบโจทย์ประชาชน มันคงไม่ได้ เป็นเรื่องว่า ใครจะไปครอบงำ แล้วก็ทำให้ต้องยุบพรรคการเมืองกันอีก ก็ในเมื่อเวลานี้ไอ้ที่มันครอบงำประชาชนอยู่นี่คือขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ที่ผมใช้คำว่าครอบงำก็เพราะว่า มันเพียงแค่การโทรศัพท์เพียงแค่การวิดีโอคอล มันหลอกเงินคนได้เป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายหลายล้านบาท ดังนั้นรัฐบาลแสดงเจตนาที่จะจัดการไอ้คนพวกนี้ขบวนการครอบงำ สังคมไทยแบบนี้ แต่การจะใช้อำนาจใดๆเนี่ยมันต้องใช้โดยรัฐบาลอยู่แล้ว และเชื่อว่ากลไกรัฐของแต่ละประเทศ ก็มีการประสานงานเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิด ผมว่า ประชาชนที่เขาได้ยิน เขาดีใจนะครับเขาเกิดความหวัง เขาคงไม่ได้หลับตานึกภาพว่า นายกทักษิณจะแต่งชุดคาวบอยขี่ม้าพกปืน บุกเข้าไปจับพวกคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศไหนแต่เขาคาดหวังว่า อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความใกล้ชิด อย่างยิ่ง กับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเห็นปัญหานี้ ก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีและกลไกรัฐก็จะเห็นปัญหาในมิติหรือในน้ำหนักแบบเดียวกันเขาคาดหวังอย่างนั้น รัฐบาลนี้ส่งสัญญาณชัด ว่าปัญหาอย่างคอลเซ็นเตอร์ปัญหายาเสพติดต้องจัดการปราบปรามตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด แล้วเมื่อนายกทักษิณท่านพูดด้วยอีกเสียงหนึ่ง มันก็เน้นย้ำว่าทุกองคาพยพที่เกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐนี้ เห็นปัญหาเดียวกัน มันตอบโจทย์ประชาชน มันคงไม่ได้ เป็นเรื่องว่า ใครจะไปครอบงำ แล้วก็ทำให้ต้องยุบพรรคการเมืองกันอีก ก็ในเมื่อเวลานี้ไอ้ที่มันครอบงำประชาชนอยู่นี่คือขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ที่ผมใช้คำว่าครอบงำก็เพราะว่า มันเพียงแค่การโทรศัพท์เพียงแค่การวิดีโอคอล มันหลอกเงินคนได้เป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายหลายล้านบาท ดังนั้นรัฐบาลแสดงเจตนาที่จะจัดการไอ้คนพวกนี้ขบวนการครอบงำ สังคมไทยแบบนี้